สวัสดีทุกคนด้วยนะผมก็วันนี้ก็มาอยู่กับช่วง Profeszor's Diary ครับผม ก็วันนี้นะครับผมก็กะจะว่าจะไปเอ้ยเข้าไปไปก็วันนี้ผมกะว่าจะไปอ่าไปพบอ่า Streamer ในสังกัด Coraxus Esport นะครับคือมีของลาล่าครับแล้วก็มีเอ่อ Streamer ท่านอื่นด้วยคือมีเป็นปอมบลินนะครับปอมบลินหนึ่งสองสามแล้วก็พี่ท็อปทิสราท็อปผมจะเป็นไงไปดูกันเลยครับผม เรามาถึงแล้วทุกคนสำหรับ futurepark ครับผม กว่าจะถึงได้หาที่จอดแทบตาย Yo ดู futurepark ผม เดี๋ยวเราไปเจอ เอ่อปอมเรนแล้วก็เอ่อพี่เทสลาท็อปแล้วก็ลาล่าครับผมนะ ไปเจอกันครับ กินไหน
ไม่รู้ยังไหน
ไอ้โอ้กินไหนสวัสดีครับนี่เทสลาท็อปผมเทสลาท็อปผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไอ้ยา เฟี้ยวไหน แล้วก็ลาล่าผมลาล่านี่โอเค
ถ่าย vlog เหรอ
ใช่ถ่าย vlog ถ่าย vlog ถ่าย vlog
เอาวะ
เอามา อันนี้ตอนนี้ปอมคนเลี้ยงครับผม ปอมคนเลี้ยงครับผมเทสลาท็อปลาล่าผมแงมาเจอแล้วกว่าจะหาร้านได้โคตรนาน โอ้เยอะมากครับดูดิ โคตรมหาศาล
เอาทุกอย่าง
ทุกอย่างเลยเหรอ ใครเลี้ยงใครเลี้ยง
อันนี้ครับ
ใช่เหรอ
ตากล้องเลี้ยงครับ
โอเคเดี๋ยวทานข้าวสักครู่ครับทุกคนเดี๋ยวไปเดินเล่นต่อ คือตอนแรก กะจะมาเล่น วี อาร์ เว้ยเนี่ย วี อาร์ วี อาร์ ผมแต่กะจะเล่น วี อาร์ แต่ว่า ดูจากราคาแล้วไม่ไหวครับ <laughs> ไม่ไหวมากเลยมา
ร้อนด้วย
เลยมาเล่นอันนี้ครับเป็นแบบเกมรถครับผมนะ
แพ้บอทอะแพ้บอทอะฉันแพ้บอท
แพ้บอด
แพ้บอท
แพ้บอด ก็จบแล้วครับไงเป็นแบบชิลๆแบบว่าไม่มีอะไรเลยเนาะไม่มี
มีคนเสียตังค์นะครับ มีคนเสียตังค์ด้วย
<laughs> เสียตังค์เยอะแยะเลยแม่ <laughs> ของเราของหวัง
เราชนะ
<laughs> ครับผมนะลาล่าครับผมท็อปซิสลาท็อปคอมรินครับ แล้วผมครับผมก็เสียตังค์เหมือนกันขนมแล้วผมแล้วกินข้าวมาเรียบร้อย ไปเล่นเกมมาด้วย ก็สนุกมาก ขอบคุณมากทุกคนผมก็ Profeszorrabbit กับช่วง Professor Diary ก็จบช่วงนี้ครับผม แล้วเจอกันใหม่ที่ stream ครับแล้วก็คลิปต่อไปขอบคุณมากครับ
ใช่